สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะแม่น้อยก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ คือมันจะมีเสียงดนตรีนะคะ เสียงดนตรีเสียงงานบุญค่ะ อ่า เสียงหมอลำอย่างนี้ค่ะ จะมีเสียงเพลงเข้ามาในไลฟ์สดนะคะ แม่น้อยก็เลยไม่ทำนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็จะไปไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้นะคะ ประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะ ติดตามไลฟ์สดเด็กๆบ้านสามบุญได้ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมไลฟ์สด กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ค่ะ วันนี้แม่น้อยก็ได้เอาน้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยนะคะ เข้า อ่า ออกมาเล่นนะ ออกมาเล่นมาขี่จักรยานเล่นนะคะ อ่า ตรงที่ยายทอหูกนะ ยายทอหูกก็ ก็ยังคงขายผ้าถุงอยู่นะคะ ผ้าถุงถ้าท่านใดสนใจก็ทักไลน์ได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ พอได้ค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายกับเด็กๆนะคะ กราบขอบพระคุณ ทุกๆการสนับสนุนค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ ค่ะ แม่น้อยก็เนี่ยค่ะ อ่า น้องบุญเกิดกับบุญช่วยนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากนะคะ ได้ขี่จักรยานอีกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> น่ารัก น่ารัก น่าเอ็นดูมากเลยนะคะ กำลัง กำลังน่ารัก กำลัง กำลังดื้อนะคะ อยากรู้ อยากเห็นนะคะ น้องสองตัวนี้ค่ะ เอ้ย กระโดดลงไปแล้ว เอ้ย อย่าลงมานะคะ อย่าลงมานะคะ ค่ะ ก็ อืม ตอนนี้ก็ อ่า บรรยากาศที่บ้านนะคะ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ แม่น้อยก็เตรียมนะคะ เตรียมเอาของออกของเข้าซัก ซักของเด็กๆ แล้วก็ต้องตากแดดได้แป๊บเดียวก็เอาเข้ามาอย่างนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ต้อง ต้องระวังอยู่เรื่อยนะคะ ฝนจะมาตอนไหน ตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยนะคะ มันก็ต้องเตรียมตัวตลอดเวลา เพราะว่าแม่น้อยอยู่กับเด็กๆตลอดนะคะ ก็เดินเข้าเดินออกในกรงนี่แหละค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่รับชมคลิปเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ ตอนนี้ก็นี่แหละค่ะ ก็อยู่กับเด็กๆก็รอตอนเย็นก็จะไปหาน้องหมาจรนะคะ เพราะว่าน่าจะได้ฝากน้องหมาจรไว้กับน้านะคะ เถียงนาของน้านะคะ ดูค่ะ ดูเขาน่ารักมากนะคะ เขาหยอกกันค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เขาเข้าไปกินอาหารในกรง อ่า ผ้าแล้วนะคะ แล้วก็เอาเขาออกมาในกรงเหล็กนะคะ ในกรงเหล็ก ดูค่ะ มองพี่ เพราะว่า เพราะว่าจักรยานก็จะอยู่ใกล้ๆกรงพี่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้ๆพี่นะคะ มองพี่นะคะ มองพี่ในกรงใหญ่นะคะ พี่บุญเกิดนี่เขาโอเคอยู่นะคะ น้องบุญเกิดนี่โอเคอยู่นะคะ แต่ส่วนน้องบุญช่วยก็อย่างที่บอกนะคะ เข้าไปในกรงใหญ่ก็ตัวเกร็งตัวแข็งเลยนะคะ กลัวพี่ๆนะคะ นี่จะเป็นพี่บุญหลายกับพี่บุญมีนะคะ กินอิ่มแล้วก็นอนหลับพักผ่อนกันค่ะ เนี่ยค่ะ นี่พี่บุญวาดกับ อ่า พี่บุญทองนะคะ อันนี้จะต้องเป็นน้องบุญโฮมมาเล่นอยู่ในอุโมงค์นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นพี่บุญถึงค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ พี่บุญถมค่ะ พี่บุญถมขอโทษด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เสียงมันก็จะมีเสียงเพลงเข้ามานะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ หลบเข้ามา หลบเข้ามาที่อื่นก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงเข้ามานะคะ ก็อุ้ม อันนี้อุ้มน้องบุญช่วยนะคะ อุ้มน้องบุญช่วยค่ะ เพราะว่าเสียงเขามี อ่า งานบุญก็ต้องมีดนตรีมีเสียงเพลงนะคะ มันดังกึ่งก้องมากเลยนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ค่ะ <laughs> ติดลิขสิทธิ์เสียงเพลงนะคะ วันนี้ได้เอา เอิ่ม อุโมงค์สตรอเบอรี่นะคะ เข้ามาให้น้องบุญช่วยกับน้องบุญเกิดได้เล่นกันนะคะ อยู่ในกรงเหล็กนะคะ ถ้าเอาไปในกรงใหญ่พี่ๆก็พังหมดเลยค่ะ อ่า อุโมงค์ก็ไม่เป็นอุโมงค์นะคะ เยินหมดเลยนะคะ ก็ต้องเอามา อ่า ไว้ในกรงเหล็กนะคะ ให้น้องได้เล่นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ ตอนไหนจะหมดฤดูฝนเนาะ เยอะเนาะคะ เยอะมากฤดูฝนทำให้ลำบากค่ะ อันนี้กินอาหารเพิ่งอิ่มนะคะ ท้องป่องเลยนะคะ นู่นล่ะค่ะ จะให้นอนครั้งเดียวตอนเย็นเลยนะคะ <laughs> อันนี้น้องบุญ บุญ อ่า บุญเกิดนะคะเนี่ยค่ะ น้องบุญเกิดค่ะ เข้าไปเล่นในอุโมงค์กันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หลบมุมทำคลิปนะคะ เพราะว่า โอ้ย เสียงดังจริงค่ะ เสียงเพลงดังนะคะ เข้ามาหลบทำในรถนะคะ เพราะบ้านก็ไม่ได้มิดชิดนะคะ ไม่ทำที่โล่งๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีห้องที่มิดชิด ไม่มีห้องอะไรนะ เพราะว่าเป็นบ้านที่โล่งๆหมดเลยค่ะ ถ้า ถ้าอยากให้ไม่มีเสียงเลยต้องหลบเข้ามาทำในรถนะคะ <laughs> เสียงเพลงดังมากค่ะ อันนี้ก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะคะ โอ้ กราบขอบพระคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ